รุ่นท็อปนะครับผมสีแดงนะครับ wrap สีทั้งคันเลย ด้านล่างเลยจุดไฮไลท์ของเขานะ ด้านล่าง คันนี้ใส่เป็นตัวยาง Atlas นะฮะใส่คู่กับแม็กนะครับ ตัว sub tank ของ Profender นะครับปรับแปดระดับมาแล้วนะพี่พี่ใส่ในส่วนของ กันชนท้ายของ Hamer ด้วยนะกันชนท้ายของเขาชื่อรุ่นว่า สวัสดีครับผมพบกับเบลนะครับจากเพจ Ford Ford เวอร์ชันล่าสุด by เบล ไม่รู้เลยว่ารถข้างหลังของเบลกับเบลเนี่ยใครหล่อกันนะนี่ข้างหลังของเบลเลยคันนี้ฮะรุ่นท็อปนะครับผมสีแดงนะครับ wrap สีทั้งคันเลย ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวท็อปหล่อๆแต่งเต็มเลยนะชุดเหล็กทั้งคันเลยของ Hamer นะครับ สวยมากบอกเลย เดี๋ยวมาดูกันทีละจุดนะว่าแต่งอะไรไปบ้างทำไมมันดูลงตัวขนาดนี้ใช่ไหมเลือกไม่ถูกระหว่างเบลกับรถเลยใช่ไหมนี่เดี๋ยวพาไปดูทีละจุดกันด้านหน้านะพี่ๆด้านหน้าเนี่ยใส่เป็นกระจังหน้าของ ทรง Raptor นะครับ Ford แบบนี้เป็นกระจังหน้าทรง Raptor V หก นะครับทรงสามมิตินะครับจะนูนๆแบบนี้รับกับตัวครอบไฟด้านหน้าเห็นไหมฮะ ครอบไฟด้านหน้าจะเป็นสีดำด้านนะพี่ๆครอบไฟแบบนี้เลยสวยๆเลยทำให้ลงตัวมากเพราะไฟเขาจะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ซึ่งไฟ Matrix แอล อี ดี จะเป็นไฟอัจฉริยะนะครับปรับเองได้อัตโนมัติเลยบอกเลยว่าดีมากนะฮะคันนี้มีเฉพาะรุ่นท็อปนะครับเป็นลูกแก้วสองดวงแบบนี้เลยนะครับจะมีเฉพาะรุ่นท็อปเลยนะพี่ๆนี่แล้วเขียนคำว่า Performance แอล อี ดี นะครับ สวยเด่นมาก คันนี้จะเป็นคันรุ่นท็อปเนาะเขาจะมีกล้องรอบคันมาให้นะครับกล้องรอบคันด้านหน้าจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่มาพร้อมกับตำแหน่งตัวฉีดน้ำด้วยนะเวลาไปออฟโรดเนาะไปลุยโคลนเนี่ยฝนตกเนี่ยตัวนี้มีระบบฉีดน้ำที่กล้องเนาะก็จะทำให้มองชัดขึ้นนะครับนี่ ด้านล่างเลยจุดไฮไลท์ของเขานะด้านล่าง คันนี้ใส่เป็นตัว กันชนด้านหน้านะครับของ Hamer นะชื่อรุ่นว่า King Series นะฮะ นี่คางแน่นๆแบบนี้เลยครับพี่ๆมาพร้อมกับห่วงสีแดงนะครับซ้ายขวานะครับเอาไว้ดึงเอาไว้ลากนะนี่แล้วก็มีช่องใส่วินอยู่หลังตรงป้ายนี้เลยนะฮะ แล้วก็บอกเลยว่ารุ่นท็อปเขาจะมีเรดาร์เรดาร์ ต่างๆเซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกตินะในขณะที่ใส่ชุด Hamer เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเรดาร์กับเซ็นเซอร์จะมีปัญหานะครับออกแบบมาอย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะนี่ ลงตัวเนาะแล้วก็ด้านบนใส่ในส่วนของสกู๊ปทรงสูงนะฮะหรือว่าสกู๊ปทรง fit นี่แหละฮะเป็นรูปม้าสีเดียวกับตัวรถนะครับสีตัดกับสีดำด้านสังเกตดูพี่ๆความลงตัวเพราะสีก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยแล้วก็ตัดขอบกันเนาะด้านหน้าเท่ๆใช่ไหมเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะฮะด้านข้างนี้แต่งอะไรบ้างนะ คิ้วซุ้มล้อขนาดหกนิ้วหมุดเงินนะฮะหมุดเงินเป็นหมุดหลอกไม่ได้เจาะตัวถังจริงๆนะพี่ๆสบายใจได้เลยนะครับ เฮ้ยทำไมมันดูลงตัวมันรับกับตัวล้อแม็กกับยางนะครับไซส์นี้ เป็นยาง Atlas นะฮะใส่คู่กับแม็กนะครับ ของ Oasis นะครับสีดำตัดด้วย milling สีแดง Red Candy นะออฟเซ็ตลบอยู่ที่ยี่สิบสี่นะฮะสเปคยางเนี่ย Atlas ตัวนี้สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าเนาะเป็นแม็กขอบยี่สิบนะฮะ เต็มๆแบบนี้เลยนะครับเป็นยาง mud terrain นะเป็นยาง เอ็ม ที นะสายออฟโรดเนี่ยถูกใจแน่นอนดอกยางหนาๆแน่นๆแบบนี้ฮะ ยกขนาดนี้ใส่ขนาดนี้ยกสองเนี่ยต้องใส่ปีกนกด้วยเนาะแนะนำเลยทำไมต้องใส่ปีกนกพี่ๆมาดูนะฮะปีกนกของโย่ง ตรงนี้เลยปีกนกใส่เพื่อปรับองศาเวลาขับขี่นะครับเพราะว่าล้อล้อยางเราโตขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้เราควรต้องใส่นะเพื่อให้องศาการวิ่งเนี่ยดีขึ้นไม่กินหน้ายางนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตัว sub tank ของ Profender นะครับปรับแปดระดับมาแล้วนะพี่ๆคันนี้ใส่หน้าหลังเลยนะฮะเพื่ออะไรเพื่อเวลาไปออฟโรดจริงๆหรือว่าแต่ละสภาพถนนเนี่ยต้องการใช้โช้คแบบไหนกระด้างแข็งแบบไหนพี่ๆมาปรับตรงนี้ได้เลยครับแปดระดับปรับละเอียดด้วยนะครับ นี่บอกเลยว่าใช้งานง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็ใส่ในส่วนของกันแข้ง นี่กันแข้งตัวนี้บอกเลยว่า ไปเวลาเราไปลุยป่าจริงๆอะถ้าเกิดฝนตกหรือโคลนดินกระเด็นอะตัวนี้กันเข้าห้องเครื่องได้เนาะเรื่องความปลอดภัยนี่ควรจะมีนะฮะ ช่วงล่างแน่นๆจัดเต็มแล้วนะครับ คันนี้เป็น bi-turbo เนาะ bi-turbo ก็หมายถึงเทอร์โบคู่นะครับเล็กใหญ่ทำงานร่วมกันแรงม้าที่สองร้อยสิบแรงม้านะแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับก็อัตราเร่งไม่ต้องห่วงแล้วสบายๆนะขึ้นเขาลงห้วย ผ่านฉลุย ในส่วนของกล้องรอบคันด้านข้างจะมีใต้ ใต้กระจกมองข้างแบบนี้พี่ๆสังเกตดู ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะเวลาเปิดรถนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดนะครับชายบันไดของเราเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะฮะ เปลี่ยนเป็นของ Hamer นะ Hamer รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Shadow นะ ทำไมต้องเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าตัวนี้มีแถบกันลื่นพี่ๆลองดู นะครับถ้ารุ่นใหม่ Ford Next Gen สองพันยี่สิบสองครับจะมีแถบกันลื่นให้ บอกเลยว่าก็ดีเลยนะเพราะเวลาใช้งานจริงๆอ่ะฝนตกหน้าฝนเนี่ยอย่างคันเนี้ยช่ำๆแบบเนี้ยพี่ขึ้นลงก็ได้สะดวกปลอดภัยด้วยนะฮะ บันไดแล้วขึ้นมาด้านบนสุดบ้าง อ่า ส่วนนี้เขาเรียกว่า roof rack นะครับโซล่าก็คือหมายความว่าจะเป็น rack หลังคาที่ต่อเชื่อมเป็นของ Hamer เนี่ยแหละฮะ ใส่เป็นตัว light bar ด้านหน้าด้วยเนาะ light bar ตัวนี้ส่องสว่างได้ชัดเจนมากๆเลยนะฮะเวลาไป camping หรือไปลุยป่านะมีไฟ แอล อี ดี ซ้ายขวาด้วยครับปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้นะฮะบอกเลยว่าแจ่มมาก มิติตัวถังสูงขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูเต็มนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งจะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถพี่ๆลองสังเกตดูนะฮะออกแบบคือจริงๆ wrap ทั้งคันแล้วนะแต่คันนี้ก็ยังใส่สติกเกอร์คำว่า Bangkok Bangkok Thai Security นะครับอันนี้ออกแบบได้นะอยากได้ชื่อองค์กรชื่อเราชื่อภรรยาชื่อลูกบอกเบลได้เลยนะเบลจัดให้นี่อันนี้ก็ออกแบบอย่างที่ตัวเองต้องการได้เลย แล้วก็มีศาสตร์โคนลายยางสีดำนะฮะเพื่อเพิ่มมิติของตัวรถเนี่ยแล้วก็มีส่วนนี้ด้วยนะฮะบอกเลยว่าสติกเกอร์ทั้งคันนะ มันจะรับกับตัวนี้พอดีนะฮะถ้าสีดำเนี่ย ส่วนนี้เขาเรียกว่า roll bar รุ่นของ Hamer นะฮะรุ่น Warrior นะ Warrior สังเกตง่ายจะเป็นตะแกรงแบบนี้ ตะแกรงแบบนี้มาพร้อมไฟถอยหรือไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็มีไฟถอยเป็น แอล อี ดี หนึ่ง สอง สองตำแหน่งนะครับหนึ่งคู่เนาะแบบนี้เลยฮะ มิติตัวรถดูดีมากนะฮะไม่มามาด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายเนี่ยแทบจะไม่ใช่สีรถแล้วเพราะว่าด้านท้ายก็เป็นสติกเกอร์ทั้งแผ่นเหมือนกันนะฮะนี่ก็จะมีคำว่า Bangkok เอ่อ Bangkok Thai Security แบบนี้เลยแล้วก็มีรอยขีดนะครับรอยข่วนสามตำแหน่งนะฮะ บอกเลยว่าลงตัวนะนี่ใส่ในส่วนของ กันชนท้ายของ Hamer ด้วยนะกันชนท้ายของเขาชื่อรุ่นว่า Nova นะครับผมนี่ Hamer Nova นะส่วนนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ ไฟ แอล อี ดี ซ้ายขวานะครับแล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็มีตำแหน่งของห่วงแดงนะครับห่วงแดงตรงนี้เอาไว้ลากจูงได้จริงๆนะครับเพิ่มตำแหน่งในส่วนของ ต่อพ่วงเนาะปากนกแก้วหรือว่าหัวบอลนะครับเพราะว่าเวลาจะลากจริงๆลากสิ่งใหญ่ๆอย่างเช่นเรือพี่ๆควรจะต้องมีตำแหน่งนี้นะครับใช้งานได้จริงด้วยนะ บอกเลยว่าเต็มๆแบบนี้ feeling แล้วก็ ฝาท้ายหนีไม่พ้นนะครับ Wildtrak ก็จะมีฝาท้ายแบบผ่อนแรง แบบนี้ครับมือเดียวมือเดียวเลยนะครับพี่ผู้หญิงใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่แบบนี้เลย คันนี้ สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ๆนะครับ โอเค บอกเลยว่านี่ให้ดูรอบคันอีกรอบนึงนี่จุดตำแหน่งของด้านด้านหลังที่เป็น sub tank ปรับแปดนะครับนี่ตำแหน่งปรับตรงนี้นะฮะ detail ต่างๆเรื่องรายละเอียดต่างๆเนาะบางทีเนี่ยบอกเลยว่าพี่ๆหลายๆคนอาจจะไม่มีประสบการณ์เรื่องการแต่งรถนะเรื่องออฟโรดเรื่องการแต่งหล่อเท่นะเฮ้ยต้องไปจ่ายตรงนู้นไหมต้องไปทำเองหรือเปล่าไป ร้าน A ร้าน B ร้าน C เนี่ย ปวดหัวฮะมาที่นี่เลยนะโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับจบที่เดียวเลยนะครับโทรหาเบลได้เลยศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง ห้า หก หกนะครับหรือว่าทักเพจมาก็ได้นะคุยกันง่ายๆสบายๆตามสไตล์เบลอยู่แล้วครับพี่ๆคุยเรื่องออกรถเรื่องแต่งรถคุยได้หมดเลยนะครับสำหรับนี้คลิปนี้เบลขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ